เห่าอะไร เห็นอะไร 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 มีอะไร เห็นอะไรอยู่ในนี่ ไหน ไหนตัวไหน เห็นอะไร เห็นอะไร เห็นงูเหรอ ไหน นี่เห็นตัวอะไร ไหน นิว อะไร ต้องเห็นอะไรแน่เลย ไหน เห็นอะไร มีอะไร ไหนดูสิ โอ้ เนี่ยนะ สิ่งที่เห็น สิ่งที่เห่า เนี่ยนะ ยอดเลยเนาะ ไอเราก็นึกว่าเห็นงูเห็นอะไร โอ้ย